พอดแคสต์วิธียอมรับและรับมือกับความล้มเหลว คุณเคยไหม เวลานึกถึงความล้มเหลวในอดีต แล้วรู้สึกเหมือน ยังรับมันไม่ได้ ใจเรายังไม่โอเค ยังรู้สึกผิด ยังรู้สึกอาย แม้เวลาจะผ่านไปนานแค่ไหน แต่ภาพเหตุการณ์นั้น ก็ยังย้อนกลับมาทำร้ายเราอยู่เสมอ ถ้าคุณเคยรู้สึกแบบนั้น คุณไม่ได้อยู่คนเดียว และนี่คือสิ่งที่เราจะคุยกันวันนี้ ทำอย่างไรเราถึงจะยอมรับความล้มเหลวได้ โดยไม่ต้องลืมมัน แต่ก็ไม่ต้องเจ็บกับมันซ้ำๆอีกต่อไป
ตอนที่ 1 ความล้มเหลวไม่ใช่ศัตรู แต่คือผู้ฝึกสอน สิ่งแรกที่เราต้องเปลี่ยนคือความเชื่อ หลายคนมองว่าความล้มเหลวคือจุดจบ คือสิ่งที่ต้องหลีกเลี่ยง แต่จริงๆ แล้วความล้มเหลวไม่ใช่สิ่งที่ต้องกลัว แต่คือสิ่งที่ต้องเข้าใจ ลองคิดดูดีๆ ตอนที่เราล้ม เราได้บทเรียน บทเรียนที่ตอนประสบความสำเร็จ เราไม่เคยเห็นมันเลย เพราะฉะนั้น ล้มแล้วไม่ได้แปลว่าแพ้ แต่คือกำลังถูกฝึกให้เข้าใจเส้นทางของตัวเองลึกขึ้น และเมื่อเราฝึกผ่านความล้มเหลวได้มากพอ ความสำเร็จที่มาทีหลังจะมั่นคงและหนักแน่นกว่าเดิม ถ้าเรายังเจ็บกับความล้มเหลวซ้ำๆ อาจเป็นเพราะเรายังไม่ได้หยุดมองมันด้วยสายตาใหม่ เรายังเอาความรู้สึกอายมาเป็นตัวกรอง แทนที่จะมองมันเป็นโค้ชคนหนึ่งที่กำลังฝึกให้เราเก่งขึ้น ตอนที่ 2 หยุดนิยามตัวเองจากอดีต สิ่งที่เจ็บที่สุดจากความล้มเหลว ไม่ใช่เหตุการณ์ แต่คือความหมายที่เราติดป้ายให้ตัวเอง เช่น ฉันมันห่วย ฉันไม่เคยทำอะไรได้ดีเลย ฉันไม่ควรพยายามตั้งแต่แรก คำพวกนี้ไม่ใช่ความจริง แต่เป็นสิ่งที่เราเผลอพูดกับตัวเองบ่อยๆ จนเชื่อมันไปเอง ลองสังเกตใจตัวเองตอนที่รู้สึกอาย เรามักพูดกับตัวเองว่า ฉันมันแย่ แต่ความจริงคือ เราแค่เป็นมนุษย์ที่มีสิทธิ์พลาดได้ สิ่งสำคัญคือ เราไม่ใช่ความล้มเหลวครั้งนั้น เราเป็นคนที่กำลังเติบโตผ่านความล้มเหลว เราไม่ใช่บทสรุปของวันแย่ๆวันหนึ่ง อย่าให้ภาพจำในอดีต กลายเป็นกรอบที่กักขังชีวิตเรา ตอนที่ 3 ยอมรับว่าเจ็บ แต่ไม่จำเป็นต้องเจ็บต่อ การยอมรับไม่ได้แปลว่าเราต้องชอบสิ่งที่เกิดขึ้น มันแค่หมายถึง เราพร้อมจะบอกตัวเองว่า มันเกิดขึ้นแล้ว เราเสียใจได้ ร้องไห้ได้ แต่ไม่ต้องยึดติดกับมัน เราต้องแยกให้ออกว่า ความเสียใจกับการยึดติดไม่เหมือนกัน เราสามารถรู้สึกเสียใจต่อสิ่งที่ผ่านมาได้ โดยไม่ต้องลากมันมาทำร้ายตัวเองซ้ำแล้วซ้ำเล่า ลองถามตัวเองว่า สิ่งที่เรากำลังคิดถึง มันกำลังสอนเราหรือทำร้ายเรา ถ้ามันยังทำร้าย อาจถึงเวลาต้องหยุดย้อนดูมันแบบเดิม และเริ่มดูมันด้วยแว่นใหม่ ตอนที่ 4 แยกความรู้สึกออกจากข้อเท็จจริง หลายครั้งที่เรารู้สึกแย่กับตัวเอง ไม่ใช่เพราะเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเลวร้ายขนาดนั้น แต่เพราะเราผูกความรู้สึกผิดเข้ากับมันมากเกินไป ลองเขียนออกมาเลยก็ได้ว่า เหตุการณ์ที่ล้มเหลวนั้นเกิดอะไรขึ้นบ้าง ข้อเท็จจริงคืออะไร สิ่งที่เรารู้สึกคืออะไร บางครั้งความรู้สึกอายไม่ได้มาจากเหตุการณ์จริง แต่มาจากการที่เรากลัวว่าคนอื่นจะมองเราอย่างไร แต่ในความเป็นจริงแล้ว คนอื่นมักไม่จดจำเราเท่าเราจำตัวเอง สิ่งที่เราต้องการคือการให้อภัยตัวเอง และรู้ว่า เราทำดีที่สุดแล้วในช่วงเวลานั้น
ตอนที่ 5 ให้อภัยตัวเองให้เป็น เราให้อภัยคนอื่นได้ แต่ทำไมเราถึงให้อภัยตัวเองยากนัก เพราะเราคิดว่าเราต้อง perfect และเมื่อไม่เป็นอย่างนั้น เราจึงโกรธตัวเอง แต่คุณรู้ไหม ความสมบูรณ์แบบไม่เคยเป็นของจริง มนุษย์ทุกคนทำพลาดได้ และสิ่งที่ทำให้เราเติบโต ไม่ใช่การโทษตัวเอง แต่คือการให้อภัยและเรียนรู้จากสิ่งนั้น การให้อภัยตัวเองไม่ได้หมายถึงการลืม แต่มันคือการบอกตัวเองว่า ฉันไม่ต้องเป็นคนเดิมอีกต่อไป เราสามารถเป็นเวอร์ชั่นใหม่ที่เรียนรู้จากอดีตได้เสมอ ตอนที่ 6 ความล้มเหลว คือส่วนหนึ่งของการเดินทาง ไม่ใช่จุดหมาย ไม่มีใครที่ไม่เคยล้มเหลว มีแต่คนที่เดินต่อ กับคนที่ยอมแพ้กลางทาง ทุกคนล้มได้ แต่ไม่ใช่ทุกคนที่ลุกเป็น เราต้องบอกตัวเองว่า ความล้มเหลวครั้งนั้น มันผ่านไปแล้ว แล้วเรายังมีชีวิตอยู่ตรงนี้ พร้อมจะเริ่มใหม่ได้เสมอ ความอายไม่ใช่เครื่องมือเตือนใจ แต่คือภาระที่เราต้องเรียนรู้ที่จะวางลง ตอนที่ 7 เปลี่ยนบทสนทนาในหัวให้เป็นบวก ลองสังเกตเสียงในหัวตัวเองเวลานึกถึงความล้มเหลว มันพูดแบบไหน ด่าว่า ตำหนิ ประชดตัวเอง ถ้าใช่ ให้เริ่มเปลี่ยนคำพูดเหล่านั้น เป็นประโยคที่ให้อภัยและให้กำลังใจตัวเอง เช่น ไม่เป็นไร เราแค่เรียนรู้ไม่พอ หรือ คราวหน้าจะทำให้ดีขึ้น คำพูดในหัวมีพลังมาก ถ้าเราฝึกให้เสียงข้างในเป็นมิตร ใจเราจะค่อยๆเยียวยาได้ด้วยตัวเอง ตอนที่ 8 เปลี่ยนมุมมองใหม่จากบทเรียนเดิม ทุกครั้งที่นึกถึงความล้มเหลว ให้ถามตัวเองว่า เราได้เรียนรู้อะไรจากมัน มันอาจสอนให้เราเตรียมตัวให้ดีขึ้น สอนให้เราถ่อมตัว สอนให้เราเข้าใจความรู้สึกของคนอื่น บทเรียนบางอย่างมีค่ามากกว่ารางวัล ถ้าเรามองเห็นมัน อย่าเพิ่งรีบลบความทรงจำนั้นออก แต่ให้ใช้มันเป็นหินรองเท้า ที่ทำให้เราเดินระวังขึ้นในครั้งหน้า ตอนที่ 9 อย่าลืมว่าชีวิตไม่ได้มีแค่เรื่องเดียว ความล้มเหลวเรื่องหนึ่ง ไม่ใช่บทสรุปของชีวิตทั้งหมด บางทีเราแค่เอากล้องไปโฟกัสใกล้เกินไป จนลืมไปว่าภาพชีวิตมันกว้างกว่านั้นมาก คุณยังมีคนรัก ยังมีความสามารถ ยังมีวันที่ดี แล้วเรื่องอื่นๆอีกมากมายที่รออยู่ อย่าให้ความล้มเหลวเรื่องเดียว มาบดบังทุกสิ่งที่คุณเป็น ตอนที่ 10 เริ่มต้นใหม่ด้วยความเข้าใจที่มากขึ้น เมื่อเราเข้าใจแล้วว่าความล้มเหลวไม่ใช่ศัตรู อดีตไม่ใช่ตราบาป สิ่งที่เราควรทำต่อไป คือ เริ่มต้นใหม่ เริ่มด้วยใจที่ยอมรับตัวเองมากขึ้น เริ่มด้วยความรู้ที่มีบทเรียนรองรับ เริ่มด้วยความกล้าที่ไม่ใช่เพราะไม่เคยเจ็บ แต่เพราะเคยเจ็บ และยังอยากลองอีกครั้ง การยอมรับความล้มเหลว ไม่ใช่การยอมแพ้ แต่คือการประกาศว่า เราจะไม่ให้มันมาหยุดชีวิตของเราอีกต่อไป ความล้มเหลวไม่เคยนิยามคุณ ความกล้าที่จะเริ่มใหม่ต่างหากที่บอกว่า คุณคือใคร